ตอนนี้มาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 4 ก็เริ่มที่จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับมีมาตรการเข้มข้นขึ้นนะครับแต่ว่าก็ทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับอีกหนึ่งกลุ่มกิจกรรมนะครับที่ได้รับการผ่อนคลายในระยะที่ 4 ก็คือสถานรับเลี้ยงเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับรวมไปถึงศูนย์เด็กพิเศษก็ตามนะครับที่ตอนนี้สามารถเปิดให้บริการได้แล้ว แต่เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะครับแต่ละแห่งจึงมีการเตรียมความพร้อมในมาตรการป้องกันกันอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการดูแลเด็กนะครับตามแนววิถีชีวิตใหม่หรือว่าแบบ New Normal นั่นเองครับ โดยสถานรับเลี้ยงเด็กและสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ทีปังกรการุญยมิตรนะครับได้รับดูแลเด็กเล็กนะครับอายุตั้งแต่ 3 เดือนถึง 6 ปี ซึ่งเป็นลูกหลานของข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมไปถึงประชาชนทั่วไป ซึ่งจากการเข้าไปตรวจเยี่ยมของนางสุพัชชาสุทธิพลนะครับอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนในวันนี้ ก็เป็นที่น่าพอใจในเรื่องของมาตรการต่างๆ ทั้งการจัดสถานที่ให้มีการเว้นระยะห่าง การดูแลเด็กด้านสุขอนามัยก็เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็เชื่อนะครับว่าจะสามารถลดความกังวลใจให้กับผู้ปกครอง ที่จะต้องนำลูกหลานมาฝากไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กในสังกัดของกระทรวงพม.ที่ได้มีการกำหนดมาตรการป้องกันและมีการเตรียมความพร้อมของสถานรับเลี้ยงเด็กตามแนววิถีชีวิตใหม่ครับ
ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเราก็มีสถานรับเลี้ยงเด็กที่อยู่ในการดูแลของเรานะคะประมาณ 1,500 แห่งนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็มีการที่จะ มีแบบสอบถามนะคะสำหรับการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดนะคะแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมว่า ทางสถานรับเลี้ยงเด็กต่างๆนั้นนะสามารถที่จะ ดูแลเด็กได้ตามมาตรการที่เรากำหนดหรือไม่นะคะแล้วก็มีการตอบกลับมาซึ่งเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่คอยตรวจสอบดูนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะมีการสุ่มลงไปตรวจนะคะยังสถานรับเลี้ยงเด็กต่างๆว่า ได้มีการปฏิบัติถูกต้องตามหลักเกณฑ์ตามมาตรการที่เรากำหนดหรือไม่ค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองเองนะคะ ที่เอาลูกไปฝากไว้ให้ดูแลเนี่ยก็สบายใจได้เพราะเขามีมาตรการที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดแล้วก็คุมเข้มมากทีเดียวนะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนก็กังวลใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ก็ใกล้ๆจะเปิดเทอมแล้วด้วยนะครับหลายคนกังวลใจว่าเอ๊ะเปิดไปแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่าตอนนี้ก็น่าจะ
ค่ะ ค่ะ
สบายใจได้มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าผ่อนคลายได้นะคะแต่ว่าการ์ดห้ามตกใช่ค่ะ
กาดอย่าตก